สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแม้ว่าในวันนี้ฝนจะลดลงไปแต่ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่ครับเพราะว่าตอนนี้ตัวการที่ก่อให้เกิดฝนก็คือร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่ตอนบนยังคงสวิงขึ้นสวิงลงอยู่นะครับก็ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงก็ยังคงทำงานได้ดีอยู่และยังคงต้องจับตาเรื่องของการก่อตัวของพายุลูกใหม่ในทะเลจีนใต้นะครับมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวกลายเป็นพายุที่ชื่อว่าพายุโซนร้อนมู่หลานครับพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะครับแต่ว่าจะมีผลทางอ้อมดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมถึงร่องฝนนะครับให้มีกำลังแรงขึ้นครับมาอัปเดตสภาพอากาศไปพร้อมๆกันนะครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับล่าสุดนะครับระบุว่าร่องมรสุมนั้นตอนนี้ยังคงพาดผ่านภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับเตือนประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักนะครับ ในช่วงวันนี้ไปจนถึงช่วง ห้า สิงหาคมนะครับร่องฝนก็จะสวิงขึ้นสวิงลงอยู่นะครับตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะพาดผ่านบริเวณทางเมียนมาทางลาวตอนบนทางเวียดนามตอนบนแล้วก็ไปเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมในทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับขณะที่ช่วงวันนี้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงก็ยังพัดปกคลุมอยู่ เช่นเดียวกันนะครับเมื่อมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับส่วนในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ แปด สิงหาคมนี้ร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนั้นจะขยับลงมาอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมประจำฤดูฝนนั้นก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงครับยังคงทำให้เกิดฝนในประเทศไทยครับซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่าจะทำให้พื้นที่ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้นะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับเช่นเดียวกันครับทะเลทั้งอ่าวไทยและอันดามันก็จะมีคลื่นสูงนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด อุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่ามีโอกาสที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้จะพัฒนาตัวกลายเป็นพายุดีเพรสชันและเป็นพายุโซนร้อนนะครับซึ่งก็จะไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยนะครับและก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เมื่อเกิดเป็นพายุโซนร้อนก็จะต้องมีชื่อนะครับซึ่งผมก็ได้ไปตรวจสอบรายชื่อของพายุที่จะใช้ในลูกถัดไปแล้วนะครับพายุที่จะใช้ชื่อนั่นก็คือพายุมู่หลานนะครับจีนเป็นผู้ที่ตั้งชื่อให้เป็นชื่อของดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับในสกุลแมกโนเลียครับก็ต้องจับตาและติดตามกันนะครับในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้และปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ครับ ภาคเหนือยังคงมีฝนร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับกับมีฝนตกหนักบางแห่งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากส่วนในพื้นที่ทางด้านภาคอีสานฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีมีฝนนะครับส่วนภาคกลางวันนี้ฝนลดลงเหลือร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีครับส่วนภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองมากนะครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งครับในพื้นที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับเช่นเดียวกับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับมีฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งชุมพรสุราษฎร์สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีฝนมากกว่าพื้นที่ใดๆเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภูเก็ตพังงาระนองกระบี่มีฝนนะครับทะเลมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับและปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนจะกลับมามากอีกครั้งหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับและนี่คือการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับคุณผู้ชมที่จะปักหมุดสอบถามนะครับก็ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับผมอิทธิพัฒน์ปิละโรจน์ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ